มาดูเหตุขโมยของที่เกิดขึ้นในรอบหนึ่งปีกันบ้างนะครับ มีเจ้าของอู่ที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาเขาบอกว่าโดนขโมยมาแล้วหลายครั้ง ก็เลยตัดสินใจติดกล้องวงจรปิด หวังจะล่าตัวคนร้าย ปรากฏว่าจับภาพคนร้ายไว้ได้อย่างชัดเจนไปดูภาพครับ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลานะครับ ครั้งนี้เนี่ยถือว่าเป็นครั้งที่ห้าแล้วครับที่นายสมโชคสยมพรเจ้าของอู่ซ่อมไดนาโมและแอร์ถูกโจรขโมยของนับตั้งแต่ช่วงต้นปีที่ผ่านมา โดยก่อนหน้านี้ถูกขโมยของมาแล้วสี่ครั้ง ครั้งนี้ก็เลยตัดสินใจซื้อกล้องวงจรปิดมาติดตั้งเพื่อล่าโจร สุดท้ายเห็นภาพโจรสองคนนะครับกำลังเข้ามาขโมยอะไหล่รถยนต์ที่เขาวางไว้อยู่หน้าร้านโดยใช้เวลาก่อเหตุแค่สามนาทีเท่านั้น เบื้องต้นคุณสมโชคได้นำหลักฐานกล้องวงจรปิดเข้าไปแจ้งความเพื่อให้ตำรวจช่วยจับคนร้ายให้เร็วที่สุด ไม่อย่างนั้นกังวลว่าอาจจะเกิดเหตุขึ้นเป็นครั้งที่หกได้ครับ